การซื้อต้นพันธุ์นะครับ ถ้าเป็นสูตรส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่า อยากให้ซื้อต้นใหญ่ๆหน่อยนะเพราะอะไรครับต้นใหญ่เนี่ยมันโตเร็ว นะครับ ต้นเนี้ยก่อนปลูกจะอยู่ประมาณนี้ ส่วนไอ้ต้นเนี้ย ขออนุญาตนะครับ นี่คือต้นอายุสิบเดือน ตอนที่ผมปลูกเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ มันอยู่แค่นี้ นะครับสิบเดือนมันโตได้ประมาณเกือบเมตรหนึ่งแล้วถ้าเราเลือก ต้นที่ใหญ่ๆแบบเนี้ยลองเทียบกันว่าก่อนปลูกมันยังโตขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าสิบเดือนลงไปเนี่ยมันจะต้องโตมากกว่าต้นนี้คือโตไปอีก ฉะนั้นนี่คือการปลูกนะครับเทคนิคการปลูกต้นเล็กๆใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่มันโตช้า <laughs> มันโตช้านะครับผมก็แนะนำต้นใหญ่ๆเดี๋ยวไปดูทางนี้ด้วยนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ใช่ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับตอนที่ปลูกก็อยู่ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณความสูงประมาณเมตรห้าสิบ นะครับหลังจากที่ลงดินไปต้นนี้ สิบเดือนนะครับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมผมก็จนปัญญานะครับแต่สิบเดือนนะครับก็จะโตได้ขนาดนี้ฉะนั้นเลือกต้นพันธุ์ที่ใหญ่ๆเนี่ยโตได้แน่นอน นะครับนี่ต้นที่สองนะครับไปดูต้นนี้ โอเค ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เนื่องจากว่าเขามีต้นกล้วยบังอยู่เขาก็เลยไม่ค่อยโตมากฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้นกล้วยออกไปเนี่ยเขาก็จะโตปกติแล้วผมกำลังวางแผนที่จะเอาต้นกล้วยออกด้วย นะครับเลือกต้นพันธุ์เลือกให้ต้น สมบูรณ์แข็งแรงและต้นโตๆไว้เนี่ยใช้ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ